ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ัน
ขอให้ top 10 รักไมเคิลนี่
ในวัดในวาในวัดในวา
ในเอื้อมในเอื้อมไหม
ได้เลยเนี่ยบาปมึงจะได้แล้ว
อ้าวใช่ไหมเคิลอยากได้หรอ แต่พี่ปิงเขาทำมาให้กาฟิลค่ะ และนี่ก็จะทำให้เบนเหมือนกัน
เป็นอาหารจีนที่แบบว่า โอ้โห อยู่มานานมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
รัชกาลที่5
1 2 3ไป อันนี้แรงนะอันนี้แรงนะ
ไม่ใครแกล้ง
อย่าไปโดนนะอย่าไปโดนนะ
ไมเคิลโดน
ที่บ้านฉันมีเพลย์5ที่บ้านฉันมีกีตาร์ที่บ้านฉันมีแมวด้วยจ้าแต่ว่าไม่มีเธอที่บ้านฉันมี Netflix มีมุมโซฟาสุดชิคมีจอทีวี big big ออกมาได้ไหมอยากเห็นเธอ
จะมามอไซค์จะมาแท็กซี่หรือว่ามา BTS
จะมารถเมล์จะมา EV เจอกันที่นี่แล้วไปด้วยกันฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ันอยู่แต่บ้านมันฉันไม่ค่อยอินมา outing ให้ฟิน มาฟินนอกบ้าน
ได้เวลามาสนุกกันต่อแล้วครับ กับ BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน หลังจากที่ 12 หนุ่มนะครับ ได้ไปทำภารกิจสุดมัน ทั้งกินทั้งทำบุญ และก็ชื่นชมงานอาร์ต แถมตกเย็นยังได้ไปกินของอร่อยที่เยาวราช เอ๊ะแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้กินอ่ะเนอะ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ สัปดาห์นี้ยังมีอีก 3 ร้านให้เหล่าพิษเบ๊บเนี่ยได้ไปอร่อยอร่อยด้วยกัน แต่จะอร่อยกันแค่ไหน จะสนุกสนานกันขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านของหวานครับ
บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดานะอยู่นาน พอๆกับร้านนั้นเลย
เฮ้ย
พอๆกับร้านที่ผ่านมา
ร้านนี้มีชื่อว่าลอดช่องสิงคโปร์ครับ ซึ่งจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นร้านแรก
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยด้วย
โอ้โหเราถูก
และที่ทุกคนได้ยินลอดช่องสิงคโปร์นี่คือต้นกำเนิด
มาจากที่นี่
มาจากที่นี่ครับ
แต่ตอนแรกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาขายที่หน้าโรงหนังสิงคโปร์
อ๋อหน้าโรงหนังสิงคโปร์
หนังทุกคนก็เลยเรียกว่า
ลอดช่องสิงคโปร์
ใช่
ไม่ได้หมายความว่ามาจากสิงคโปร์
ซึ่งใครที่มาเยาวราชเนี่ยก็ต้องแวะมากินที่นี่
ถ้าไม่แวะมากินที่นี่
แสดงว่าไม่ถึงเยาวราชไม่ถึงเยาวราช เอาละอยากกินไงยัง
อยากกินแล้ว
อยากมีเกมหรือเปล่า
มีอยู่แล้วครับระดับ BOYS’ JOURNEY ครับต้องมีอยู่แล้วเกม ขอเบิกกล่องสุ่มมาหน่อยครับจับหมายเลขกันหน่อย
ดวงอีกแล้วดวงอีกแล้ว
เริ่มเลยเหรอ
กล่องสุ่มนี้มี secret
มีอยู่
หนุ่มๆ 12 คนนี้รู้ทันนะครับ ว่า BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้านจะให้กินลอดช่องสิงคโปร์แบบธรรมดาไม่ได้ นี่ไงกติกาในเกมนี้ก็คือ แต่ละคนจะต้องจับฉลากอุปกรณ์ที่ใช้ในการกินลอดช่องสิงคโปร์ในครั้งนี้ครับ ใครดวงดีก็ได้ของดีๆ กินง่าย ใครดวงร้ายก็ต้องใช้ฝีมือในการกินหน่อยนะครับ โดยทั้ง 12 คนจะต้องกินลอดช่องให้หมดในเวลา 3 นาที ใครที่กินหมดก็ได้รับคะแนน MVP ไป 1 คะแนน ตอนนี้เราไปดูกันดีกว่า ว่าแต่ละคนนั้นจะได้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง
โอเคครบ
ได้แล้วว่า
คนแรกครับ เอาใครดี
เอาตามเบอร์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 
ของผมก่อน
ลืมใส่ของปะเนี่ย
ช้อนครับ ช้อนครับ
เฮ้ย ได้ได้ได้
คนที่สองคนที่สอง
เบอร์สอง จับละจับละจับละ
ป๊อปป๊อป
ซ่อมครับซ่อมครับ
เออดีดีดี ยังดี สี่สี่ เฮ้ยรอด เลิศเฮ้ยรอด เลิศ เลิศเลิศ
ไม่ได้ต่อด้วยนะ
ต่อมา
ไม่ที่ใส่ลูกโป่งอ่ะ
โอ้โหที่เป็น
5 5ใคร
ได้
ก็ดูไว้ดวงใครดีดูไว้
มาหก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  โอ้โหเป๊ะว่ะ
เลิศเลิศ
เป๊ะว่ะ เป๊ะว่ะ
เขาเรียกว่ามาเยาวราชก็ต้องเป็นแบบคนจีน
โอเค
นี่
โอเค
เป็นผู้เป็นคนสุด
นี่เลิศสุดเลิศสุด8 8
เลขเวลาเลขใกล้ๆกันก็ต้องดีทั้งคู่เลย
อ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไมเคิล
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่แล้วมีไม้เดียว
ได้โคตรเกลียด
บวชก็ไม่พอแล้วว่ะบวชก็ไม่พอแล้วว่ะ
พี่จริงนะ
ไปต่อ
โอ้โหทีเดียวหมดเลยอ่ะ
ไม่แล้วจะตักในแก้วได้เหรอ
เทเลย10 10
ไอ้ผม
10มา
เฮ้ยดูของผมก่อน
ดี
ข้ามข้าม
นี่ไง
ได้อยู่อันนี้ยานี่กินยาผมว่าได้นี่กินยา อันนี้กินยา11
หลอด
เฮ้ย
ไม่ไหนได้ปะ เอง
ดีกว่า
จะแรงไหมล่ะ
คนสุดท้าย
ขนาดพอดีมือ อ๋อไม่ใช่อย่างงี้ดูดลอดช่องเข้ามาแล้วปล่อย
เอาเลยครับก่อนจะไปเริ่มเกมกันมาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนได้อุปกรณ์อะไรกันบ้าง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
3 2 1ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วการแข่งขันกินลอดช่องสิงคโปร์ของหนุ่มๆ Pit Babe นั่นดูพี่สายของเราหลอดยาวขนาดนี้ดูดขึ้นบ้างไหมล่ะครับเนี่ย ส่วนภูนี่ชิวนะครับนึกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเอ้านั่นนัดทำอะไรอยู่ให้กินลอดช่องทำได้ไหมนัดสงสารจังเลยอ่ะโอ้ย
ลีขอนั่งโต๊ะได้ไหมไม่ถนัด
โทษนะลอดช่องรสชาติเป็นไงอ่ะ นี่ไม่มาเลยมาแต่น้ำ
น้ำแข็งอร่อยมาก
เราจำเป็นต้องกินน้ำไม่หมดไหม
กินหมดแก้วอ่ะ
เอาไมเคิลได้ไหมเสียบลูกชิ้นแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับยอมแพ้ไม่ได้เนอะเคิลเนอะเอาเคิลขึ้นไหมสู้เขาครับสู้สู้สู้
ดูใช้สมาธิมากเลยพี่เคิล
พาเวลดูดใหญ่เลยครับเขาให้กินลอดช่องนะครับดูดขึ้นบ้างไหมเนี่ย โอ้โหเขาช่วยด้วย นั่นนัดเริ่มนั่งแล้วนะครับสงสัยว่าวิธีเดิมมันจะไม่รอดต้องหาวิธีใหม่นั่นไงได้แล้วได้แล้ว
อายกแล้วเหรอ
คุณหมอเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
มันยากเย็นนะก็กินอย่างนี้แหละ
เอาแบบพี่ปิงของเราได้ของง่ายกินอร่อยใหญ่เลยทีเดียว
ปกตินะฮะกินอร่อยดีครับ
เป่าทำเป็ดอยู่ว่ะ
หลอดมันเล็กไปปะ ดูดไม่ขึ้นอ่ะดูดไม่ขึ้นอ่ะ
มาดูพลกันบ้างครับได้กระบวยใหญ่ขนาดนี้ก็ซดไปเลยสิครับโอ้โหซดหวบ เบนและกาฟิลนี่ก็กินไปเล่นกันไปนะครับแหมโลกนี้มีแค่เราสองคนว่างั้น
มันเคยมีคลิปคนเอาตะเกียบกินน้ำหมด แต่ใช้เวลาหน่อยแต่ใช้เวลาหน่อย มันมีแต่เป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเลย
ไม่รู้จริง
อ้าวได้
เอาดี
จริง
ครับชิลสุดแล้ว
ผมได้อยู่ปะ
อ้าวนั่นหวานหวานกันอีกคู่แล้วนะครับไมเคิลท๊อปเทนไม่ยอมน้อยหน้าเบนซ์กับกาฟิลเลยนะครับเนี่ยงำ
ระวังนะ
เอ๊ป๊อบดูท่าจะเหม่อๆนะอาการมันเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ
ไม่เอา
หมดเวลา 3 นาทีไปแล้วครับ และมีคนที่กินหมดได้แก่ ปิงและลี โอ้โห รับคะแนน MVP คนละ1คะแนน
ใคร
เอ๊ะได้ยินเสียงใครตั้งใจฟังกันหน่อยสิหนุ่มๆ
ใคร กินเหลือเยอะสุด
ไมเคิลครับ
ไมเคิลกิตติศักดิ์บทลงโทษก็คือ ต้องกินทุกแก้วให้หมด
โอ้โห
เบาหวานก็วันนี้แหละ
มีสามารถต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองว่า
ต่อรอง
ขอต่อรอง5แก้วแล้วกัน
5 แก้วก็ทั้งหมดอะไรป๋า
อ่ะแหมป๋าโทนี่นี่ยังใจดีลดให้จาก 10 แก้วเหลือแค่ 5 แก้วนะครับ สู้ๆนะไมเคิลนะเอาเพื่อนๆช่วยกันทับถม ช่วยกันให้กำลังใจหน่อย
3 แก้วหมดเลย
มาพี่สายมา ยก
ได้นะ
ยกให้หมดยก
เอาอีกแล้วเดี๋ยวพุ่งอีกแล้วกูว่า หน่อยกันเลย
จิบ
หน่อยกันเลย
ค่อยๆจิบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเป็นเส้นด้วยเราเนี่ย
ไมเคิลคราวนี้ต้อง cardio จริงจังครับ
คืออย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมแบบผมรู้เลยว่า มัน2 ล้านที่ผ่านมาเนี่ยมันแย่สำหรับผม แต่เหมือนผมน่าจะใช้ดวงแย่ของชีวิตเนี่ยหมดไปแล้ว
หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วเหรอ
ชีวิตดีเลยนะ
ก่อนออก
หมดอีกแล้ว
ก่อนออกร้านเมื่อกี้มันก็พูดแบบนี้เมื่อกี้ก็หมดนะ
แล้วมั่นใจด้วย
คือเมื่อกี้ มันยังใช้คิดว่าใช้หมดแล้ว
ประเด็นคือจับคนแรกแล้วมีสิทธิ์12
12 อัน
12 อันน่ะ คุณเสียสละให้เพื่อน
ซึ่งมันก็ควรจะต้องได้แบบพอได้โอเคอ่ะ มันได้แย่สุด ผมก็เลยมั่นใจว่าดวงซวยในชีวิตนี้เลยนะของผมมันหมดแล้ว
ไม่ตีอย่างให้หรอ
โอ้โห
มันหมดแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม
มันหมดแล้ว
ต้องกินทุกแก้วให้หมด
โอเคงั้นเราไปดูร้านต่อไป
เฮ้ยชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเว้ย
ร้านต่อไปใครงัดกับผมผมงัดหมด
3 2 1ไป
เฮ้ยเฮียปิง โอ้โหเฮียปิงอย่างนี้ชนะแน่นอน
เห็นไม่ออกเลยอ่ะ
ยอดครับยอดครับ
เฮ้ยคุณมาป้อนกันอะไรตรงนี้เร็วๆกิน
มาฟินนอกบ้าน